ขึ้นขึ้นผ้านะครับผม ขึ้น แบบช้าๆนะครับมันไม่ต้องไวนะครับผม
ถือว่าถ่ายวิดีโอเป็นของนะ
แล้วนะครับ วิธีม้วนนะครับผม การม้วนอันแรกนะครับอยู่ตรงกลาง นะครับมาใกล้ๆก็ได้ นะครับผม นะครับ อันนี้คือดอกที่หนึ่งนะครับผมให้เป็นกลีบเป็นเกสรนะครับผม นะครับเสร็จแล้วนะครับลวดเรานะครับพันนะครับผม นี่นะครับผม